มาดูจังหวะนี้แทงออกมาเบิ้ลมาปีเลส1-2มาที่ปีเลสแล้วม้วนกันมามองมองไหลมาที่โพสโค นิ่มนิ่มมาอีกหนึ่งจังหวะไหลก็กลับมาเบิ้ล1-2แล้วแทงต่อมาที่เอ็มบัปเป้แล้วนิ่มนิ่ม มาอีกหนึ่งจังหวะสวนกลับเร็วเป็น long ball counter นะทุกคนนะดูโอ้โหไปแล้วแทงมาโอ้โหวิ่งไม่ทันเลยลูกนี้แล้วไหลมาที่พอสโคนิ่มนิ่มเพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 40,000 คนแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับผมเลยนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนแต่งแผนบวกกับจัดทีมสไตล์ Long Ball Counter นะทุกคนนะเป็นแผน 4-1-4-1 นะทุกคนนะเป็นแบบมีหลัง 4 ตัว DMF ตัวหนึ่ง CMF 2 ตัวแล้วก็ปีกซ้ายปีกขวาเป็นปีกต่ำนะทุกคนนะแล้วก็มีกองหน้าอีกตัวหนึ่งนะทุกคนนะก็เลยเป็นแผน 4-1-4-1 นั่นเองนะทุกคนนะเป็นสไตล์ Long Ball Counter นะเห็นหลายคนขอเข้ามาเยอะมากนะทุกคนนะแต่จะไม่ใช่หน้าคู่นะทุกคนนะเป็น หน้าตัวเดียวนะสำหรับคลิปนี้นะทุกคนนะก็วิธีการจัดวิธีการแต่งก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน ก็ให้เราไปเลือกแผน 4-3-3 มาก็ได้นะทุกคนนะแล้วค่อยเอามาแต่งเป็นแบบนี้ได้นะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะส่วนโค้ชจะใช้เป็นโค้ชคนไหนก็ได้นะทุกคนนะขอแค่เป็น Long Ball Counter นะผมก็จะใช้เป็นเอริกเทนฮากนะหรือว่าถ้าใครไม่มีโค้ชแบบโค้ชบูธก็สามารถใช้โค้ชเป็นสไตล์ Long Ball Counter แบบธรรมดาก็ได้นะทุกคนนะส่วนสไตล์ แต่ละตำแหน่งของนักเตะผมก็จะใช้คู่เซนเตอร์เป็น The Destroyer นะทุกคนนะแล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาจะใช้เป็น Attacking Fullback ทั้งสองข้างเลยนะทุกคนนะเอาไว้โจมตีโดยเฉพาะ แล้วก็ DMF ผมก็จะใช้เป็น The Destroyer นะทุกคนนะแต่แนะนำให้ทุกคนใช้เป็น Anchorman นะแล้วก็ CMF 2 ตัวผมก็จะใช้แปลกไปนิดนึงผมก็จะใช้เป็น Hole Player ทั้ง 2 ตัวเลยนะทุกคนนะหรือว่าทุกคนจะใช้เป็น Box to Box คู่กับ Playmaker ก็ได้ หรือว่าจะคู่เป็นคู่ Hole Player เหมือนผมก็ได้นะส่วนปีกขวาก็ใช้เป็น Cross Specialist นะทุกคนปีกซ้ายก็เป็น Creative Playmaker นะทุกคนนะแต่แนะนำให้เป็น Cross Specialist 2ข้างก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็น Prolific Winger ก็ได้นะทุกคนนะแล้วก็กองหน้าก็เป็น Goal Poacher เหมือนเดิมนะทุกคนนะเป็นตัวกองหน้าที่รอวิ่งให้เราแทงอยู่แล้วนะทุกคนนะตัวนี้นะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะแต่ละตำแหน่งมันไม่ได้ตายตัวนะทุกคนนะถ้าเราชอบตัวไหนหรือว่าถนัดตัวไหนก็สามารถเอาลงได้เลยนะทุกคนนะก็ไปดูกันในเกมเลยทุกคนว่ามันจะไหวหรือเปล่านะถ้าเอาไปลงแรงแล้วนะแบ็กซ้ายของเราก็ แบบตัวที่เขาแจกมาให้นะทุกคนก็เอามาเล่นให้ทุกคนดูนะว่าถ้าใครได้ตัวแจกแล้วไม่มีแบ็กซ้ายก็สามารถเอาตัวนี้มาเล่นเหมือนผมก็ได้นะทุกคนโอ้โหทีมเขาจัดอะไรวะเนี่ยส่วนการตั้งค่า Enable ผมก็จะตั้งเป็น Defensive ให้เซนเตอร์ทั้ง 2 ตัวนะทุกคนนะแล้วก็เอา draft ตัวหนึ่งแล้วก็เอา Counter Target ให้ใส่ให้เอ็มบัปเป้ตัวหนึ่งแค่นั้นเองนะทุกคนไม่ได้ตายตัวนะส่วนการตั้งค่าตรงนี้นะมา ดูกันในเกมเลยครับว่าเราจัดแบบนี้แล้วมันจะโหดจะแค่ไหนก็ไปดูกันเลยครับดูเขาแทงมาก่อนเลยทุกคนเอโต้ ยังไงเอโต้ไหลออกมาก็ยังดักได้อยู่ แบงแฮมคืนมาก่อนใจเย็นเพราะว่ามันกระตุกนิดนึงนะทุกคนพลังคลื่นมาแล้ว ไม่ชอบเลยนะพลังคลื่นแบบนี้นะ มาเข้ากลางมา พอสโค ไหลเข้ามาที่จูด จูดไหลออกมาโอ้โหติดเมสซี่อย่างได้อยู่ มาที่แบ็กซ้ายของเรา โดนชนนะทุกคนนะ ไหลเข้ากลางมายังไงคิมิด โอ้ยเขาต่อบอลดีอยู่นะทุกคนคาซิมิโร่ดูเห็นไหมเขาม้วนก็เป็นว่ะทุกคน แบบนี้แหละมันถึงจะสนุกหน่อยนะมา ดูสวนกับเร็วเบิ้ลมา หนึ่งโอ้โห ถ้าเบิ้ลคืนได้นะทุกคนนะเมื่อกี้นะหลุดแน่นอนนะเกือบดักได้อีเนต้าดับเบิลทัชโอ้โห เล่นเป็นอยู่นะเนี่ยยังไงเดวี่ ยังดักไม่ได้ว่ะทุกคน เขายังแบบครองบอลบุกเราอยู่ต่อเนื่องเลยนะตอนนี้นะ ยังอยู่ที่จูดเตะชนกันเองเบิ้ลมา อยู่ที่เบนไว้แทงออกมาไม่ถึงแบ็คแฮม ยังไงคาเซไหลออกมาที่ปูโย เข้ากลางมาที่คิมิด ไหลต่อมาที่เอโต้แทงออกมาให้เพื่อนที่เดวี่ไหลมา ยิงได้ไหมเขี่ยวออกมาก่อนเกือบโดนว่ะทุกคนยังไงดูเราสวนกับเร็วนะ จะได้ผลหรือเปล่า Long Ball Counter Long Ball Counter ชะลอชะลอแล้ว fake shot โอ้โห fake shot ไม่ทันว่ะ โดนสวนกลับแล้ว ยังไงเข้ากลางมา โอ้โหเขาครองบอลดีจังวะทุกคนเปิดออกมาก็ยังติดเราอยู่ แบ็คแฮมรอแล้วเพื่อนวิ่งแล้วพอสโคชิปมาแล้วโขกลูกนี้ไม่ได้ว่ะ ยังไง ยังได้อยู่ มาตอนนี้เราพับสนามบุก พลาดนิดเดียวนะแบ็กซ้ายของเรา ไปแล้วเมสซี่โดนดักแล้ว ไหลเข้ากลางมาโอ้โหรีบไปหน่อยว่ะทุกคน เราต้องเล่นใจเย็นแล้วนะตอนนี้นะถ้าไม่ใจเย็นก็คงไม่ได้ยิงนะทุกคนนะมาโขกออกไปก็ออกข้างไปนะ ก็ติดเราอยู่นะทุกคนมา เปิดเกมลุกเลยดีกว่านะเดี๋ยวมันไม่สนุกนะทุกคนนะเกมนี้ ยังติดเราอยู่นะ ยังไม่ได้ครองบอลเลยตอนนี้เราต้องครองบอลเยอะๆนะทุกคนนะเราถึงจะได้เล่นเกมบุกนะแต่จังหวะนี้ไปแล้วอิเนต้าเปิดมาโขกนี้นิ่มนิ่มโอ้โห ว่าแล้วโดนเปิดก่อนเลยทุกคน ได้เล่นแน่นอนโดนเปิดแบบนี้นะ มาไม่เป็นไรเกมยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารแทงต่อมาลูกสูตรโอ้โหลูกสูตรทุกคนแล้วนิ่มๆโอ้โห ไม่ถึงนาทีนะทุกคนนะก็ตีเสมอได้แล้วว่ะทุกคน มา 1-1 แล้วนะตอนนี้นะ อิเนต้าออกมา แทงมาโอ้โหเขาจะเล่นลูกสูตรเหมือนกันว่ะทุกคนไม่ได้หรอก มาเป็นไว้ไหลเข้ากลางมาวีล่าใจเย็น มานิดนึง ยังได้อยู่ม้วนให้มา ใจเย็นปาดออกไปอยู่ที่แบ็คแฮมคอร์สลองดูโขกนี้นิ่มนิ่มโอ้โหมาแล้วว่ะทุกคนว่าแล้วมันจะเริ่มไหลแล้วนะถ้านับหนึ่งได้แล้วก็จะเริ่มไหลยาวๆนะทุกคน มาตอนนี้ก็2-1แล้วนะเกมก็จะเริ่มเดือดขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนนะแทงมาก็ยังดักได้อยู่ ยังไงเป็นไว้ไหลมาเตะชนไว้ออกข้างไปนะทุกคนนะมาที่เป็นไว้ ยังไงโอ้โหเขาปิดตัวประกบดีมากทุกคน มาโขกมา อยู่ที่แบ็คแฮมไหลเข้ากลางมาไม่ถึงว่ะทุกคนคิมิดสวนเร็วก็ยังไม่ได้เรายังได้อยู่จูดไปก่อนจูดไปก่อนแล้วไหลมาที่พอสโค ไม่ได้นะทุกคนนะเมื่อกี้นะก็ไม่เป็นไรนะตอนนี้ก็พักครึ่งเวลาแรกนะทุกคนนะเราก็มาต่อกันในครึ่งหลังนะผมก็จะไม่เปลี่ยนตัวเลยนะเพราะว่าเรานำอยู่นะเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะถ้ามันเล่นดีอยู่แล้วเราก็ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะทุกคนมาดูครึ่งหลังกันต่อเบิ้ลมาเวลา เบิ้ลมาที่พอสโคว่าจะเล่นลูกสูตรอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ยังติดฝั่งเขานะทุกคนนะมาแบ็คแฮมลงมาช่วยเกมรับได้ดี ยังไงแทงต่อมาที่เวลาดูกระชากกระชากแล้วชิปโอ้โหกระตุกนิดนึงแต่ก็เสร็จฝั่งเขานะทุกคนดูเขาสวนกลับเร็วแล้วก็ยังดักได้อยู่มาเราพับสนามบุกเลยดีกว่า fake shot ทั้งที่ รอเพื่อนใจเย็นนี่ไงล่ะเราจะม้วนให้ดู ไม่ถึงสกัดไม่ดีแล้วแทงมาที่จูดโอ้โหโล่งเลยทุกคนนิ่มนิ่ม โอ้โหโล่งเกินลูกนี้นะ ปล่อยให้ผมได้แทงง่ายๆเลยนะลูกนี้ เขาก็ไม่คิดว่าจะส่งมาช่องเมื่อกี้มั้ง ก็เลยแบบหลุดเลยนะทุกคนมา ดูกันต่อยังไงยังดักได้อยู่ แต่ก็ยังเสร็จฝั่งเขาว่ะทุกคนเขาจะม้วนว่ะดูพี่จะม้วนให้ดูไอ้น้องดูม้วนมา2ตัวม้วนอีกม้วนอีกม้วนอีกมาได้เฉยเลยทุกคนมั่วจัดมาแล้วมาแล้วมา3แล้วเขาก็มาเบิ่นมาแล้วเบิ่น1 2แล้วโอ้โหแล้วนิ่มนิ่ม นี่ไอ้น้องมันต้องม้วนแล้วก็ได้ยิงแบบนี้โอ้โห คมมากนะทุกคนนะก็4-1แล้วสไตล์นี้ก็ถือว่าโหดมากๆนะทุกคนนะสำหรับกับแผนนี้นะถ้าใครยังไม่มีแผนที่เล่นเข้ามือแล้วก็ลองสามารถเอาแผนนี้ไปจัดตามกันได้นะทุกคนนะมาเบิ้ลมาโอ้โหติดคิมิด ยังไงลิโอเนลเมสซี่โดนชกไว้เบิ้ลมา เอ็มบัปเป้โอ้โหว่าจะม้วนโดนปูโยชกไว้ ดูวันทู อีเนต้าไหลต่อมาอย่างโดนดักเบิ้ลมาโอ้โหโดนดักอีกแล้วอ่ะทุกคน โอ้โหฟาวใจเย็นไหลออกมาโอ้โหชนกันเองหรือเปล่าชนจริงด้วย ก็ยังได้อยู่เบิ้ลมา1 2โอ้โหว่าจะให้เอ็มบัปเป้นะทุกคนนะเมื่อกี้นะ แต่ก็ยังได้อยู่โอ้โหโดนเดวี่ดักไว้ได้ ยังไง
Ya están pensando en cerrar el
คิมิดเข้ากลางมา ที่เมส ซี่
sobresaltos.
เมสซี่ไหลต่อมาที่เอโต้ fake shot เข้ามาโดนดักไว้สบายลูกนี้ ยังแทงมาโอ้โหแทงอะไรวะเนี่ยดูให้มาโอ้โหล้ำหน้าก่อนนะทุกคนนะถ้าไม่ล้ำก็อาจจะหายได้นะเมื่อกี้นะโอ้โหล้ำไปนิดเดียวอ่ะทุกคน
Nadie iba a decir
ก็ไม่เป็นไรนะ มา ออกเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะถ้าเป็นแบบนี้นะเขาน่าจะกด ออกเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะก็โอ้โหตอนนี้ก็แรงแบบ1,900แล้วนะทุกคนนะก็ยังมีคนออกอยู่ดีนะทุกคนนะแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่แรงพันอะไรนะทุกคนนะผมก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะก็ลองเอาไปจัดตามกันดูได้ตำแหน่งไหนเล่นไม่ดีหรือว่าตำแหน่งไหนเล่นดีแล้วก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะทุกคนนะก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ